สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผักหวานป่าครูสมใจนะครับ ผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ต้นมะขามเทศนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ เห็นคู่กันเนี่ยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเอา กิ่งของผักหวานป่าเนี่ย นะครับ มาเสียบยอดกับต้นมะขามเทศเนี่ย เขาจะเข้ากันได้ไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต่อกิ่งผักหวาน กับต้นมะขามเทศสำเร็จเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าต้นมะขามเทศเนี่ยนะครับ เขาจะ เจริญเติบโตง่ายแข็งแรงนะครับ ทนทาน ถ้าเป็นต้นตอของผักหวานได้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำดูกันนะครับ ครับกิ่งผักหวานป่าที่เราจะใช้นะครับ เป็นกิ่งผักหวานป่าของ ปีนี้นะครับ เป็นกิ่งที่ยังไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ก่อนอื่นเราก็มารีดใบออกก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาพันกิ่งนะครับ ด้วยพลาสติก พันกิ่งนะครับ เพื่อลดการคายน้ำครับ เสร็จแล้วเราก็จะเฉือนนะครับ ด้านโคนของกิ่งให้เป็นรูปลิ่มนะครับ โอเคครับ เราจะใช้กิ่งมะขามเทศนะครับ กิ่งนี้นะครับ เป็นต้นตอ ก่อนอื่นเราตัดส่วนยอดทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็บากให้เป็นรูปลิ่มนะครับ เสร็จแล้วนำกิ่งผักหวานนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบลงไป แล้วก็ พันด้วยพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง